ยังจำภาพความเสียหายเมื่อปีห้าเก้ากันได้อยู่ก็ครับ นี่ก็ผ่านมาห้าปีแล้ว พี่น้องเฮาบนดอยจะนะ วันนี้จะมีความเป็นอยู่ ความเปลี่ยนแปลงกันไปอย่างไร ชวนทุกท่านออกไปใจหาตัวกันครับ เจ้าหลังฝนตก ผมปิกขึ้นดอยจะนะแหมเตื้อ หลังบ่ได้ปิกมาเลยกว่าห้าปี ดอยจะนะ สำหรับผมก่อนหน้านี้ คือดอยที่มีความคล้ายกับหอคอยสูง อารมณ์ของคนในชุมชนก็คงจะประมาณโดดเดี่ยวโฮมอโลน ในขณะที่คนภายนอกก็ดูจะมีความรู้สึกเหมือนเธออยู่สูง ไกล ลำบากที่จะเอื้อมมือถึง ผมออกเดินทางด้วยน้องดำ ดอท คอม รถเครื่องอีแม่ที่เอาไว้ไปใจกาด แต่ดูเหมือนวันนี้คงจะได้ไปไก่เขากาดแหมแล้วอย่างแน่นอน ผมเริ่มต้นที่กาดแม่อาย พิกัดทางแยก บ้านแม่สาวดอยแก้ว ผมเลี้ยวเข้าซอยเทศบาลซอยสี่ แล้วขี่ตรงไปแหมประมาณห้าร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายตรงสามแยก จุดสังเกตป้ายที่พักสงฆ์พระธาตุม่อนเหนือ หลังจากนั้นก็ขี่ตัวตางขึ้นไปตลอดจนถึงหมู่บ้านจะนะ ด้วยระยะทางรวม สิบห้า กิโลเมตร ทางช่วงแรกเป็นคอนกรีต สลับกับทางดินภูเขาและลูกรังในบางช่วง ดินชุ่มน้ำ ป่าหนาแน่น ต้นไม้เขียวสด พลังชีวิตธรรมชาติมาเต็ม เป็นบรรยากาศในการขับขี่ที่ดีมากๆ ยิ่งในช่วงที่ต้องตั้งการมั่น ก็ถือเป็นการปลดปล่อย ผ่อนคลายที่ดีอย่างหนึ่งเลยผมแวะพักรถ เนินเหนือฝายเก็บน้ำแม่แหลง ที่มีมุมงาม คือเลือกหยุดพักตึงสองฝั่งถนน บ้านวังไฮในดงดอย กับหมอกที่ลอยอยู่เหนือหมู่บ้าน ถูกเลือกเป็นอันดับแรก พระธรรมรัตนเจดีย์ บนยอดดอยเทพเนรมิต ที่พอหันไก่ลิบๆเป็นทางเลือกถัดมา แหมฟังถนน วิวงามๆฝ่ายเก็บน้ำแม่แหลงก็ดูแปลงนักกว่าจะเตียวจากไปง่ายๆ หมดเวลาเดินชิวควบน้องดำ ดอท คอม ไปต่อกันครับ อืม อีแม่ถ้าจะหันก็กำเนี้ยครับ ว่าเอารถเปิ้นไปอย่างใด หลังจากอีแม่หันคลิปนี้แล้ว หวังว่าอีแม่จะยังยิ้มอยู่นะครับ ผมจอดรถไว้หน้าหมู่บ้าน ที่เป็นบ้านหนึ่งในบักกี่หลัง ที่รอดจากไฟไหม้เมื่อปีห้าเก้า แล้วเลือกการเดินเพื่อสัมผัสกับสภาพบ้านเฮือนและความเปลี่ยนแปลงฮื้อจ้าลง ตามการเคลื่อนไหวเคลื่อนย้ายตัวจ้าๆของคนในหมู่บ้าน บ้านหลังใหม่จากน้ำใจของคนไทย ถูกสร้างขึ้นด้วยแพทเทิร์นเดียวกัน บนโจทย์ที่ต้องเร็วเรียบง่าย มั่นคงและแข็งแรง หัวไม้สลาบดูจะเป็นหนึ่งในบักกียาง ที่ยังคงอยู่ในด้านสถาปัตย์ รถพุ่มพวงกัดเจ้าเคลื่อนที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตบ้านบนดอย ที่ดูเหมือนจะไม่ได้มาตอบสนองความต้องการในด้านความเร่งรีบ แต่จะเป็นการตอบสนองในด้านความสะดวกของระยะทางที่ไกลความลำบากซะมากกว่า ละอ่อนน้อยเป็นการเคลื่อนไหวเดียวที่บ่หยุดนิ่ง ในขณะที่คนวัยทำงาน หนึ่งชั่วโมงจะหันขี่รถผ่าน หรือเดินกายฮื้อหันเหียสักคน
อะไรไปเลยไปเลยร้านขนมอยู่ตรงไหนไปเลยเดี๋ยวลุงเลี้ยง
น้องๆจะมีสังคมเป็นกลุ่มกวนของตัวเก่า บ้านใกล้หิมกัน ก็ออกมาเล่นตัวกันเป็นหมู่ เป็นความสนุกสนานที่บ่ได้ติดอยู่ที่ปลายนิ้วมือ ผมใช้กล้องซูมไปที่น้องๆในระยะห่างกันพอสมควร แล้วส่งเสียงทักทาย แม้น้องๆจะดูเขินอาย แต่การยกมือไหว้สวัสดี ก็เป็นความน่าฮักน่าเอ็นดู ที่ทำผมยิ้มบ่หุบ อยากเข้าไปกอดแน่นๆสักกำแต่โควิด ก็อนุญาตให้ได้เพียงแค่อยากเต้าอั้น ผมเตียวต่อไป เพื่อเซ้าหาภาพมุมสูงของหมู่บ้านเต้าที่พอจะทำได้ บ้านหลังคามุงกระเบื้อง เรียงรายสองฟากฝั่งถนน บนสันเขางดงาม อย่างน้อยที่สุดสองชีวิต จะรู้สึกปลอดภัย แม้บ่มีเครื่องป้องกัน หรือสัญญาณนิรภัยใดๆ ยิ่งงดงามนักเข้าไปแหมเมื่อความงาม ที่ผมกำลังยืนพออยู่นี้ มาจากความร่วมแรงร่วมใจ หยาดเหงื่อ เรี่ยวแรง และน้ำใจของคนไทย เสน่ห์หน้าฝน บางทีก็ทำผมสับสนอยู่เหมือนกัน ตะกี้ยังแจ้งอยู่ดีๆ มาเดียวกับมืดตึ๊บ ผมปิกลงมาสามแยก เพื่อจะไปโรงเรียนตชด แต่ก็มาปะกับตู้เจ้าเหียก่อน เลยถือโอกาสเตียวขึ้นไปพอวัดตัวย สายตาพอเหมือนบาสูง แต่ก็เล่นเอาหอบอยู่เหมือนกัน
อันนี้เราพูดตรงๆนะไม่ตบตีไปนะ เอามาม่าไปลวกกันไหมลวก
เป็นการสนทนาเดียวที่เกิดขึ้น ในการมาบ้านจะนะทริปนี้ หลายเรื่องน่าสนใจถูกถ่ายทอดให้ผมฟัง แม้จะยังปิกมาทำอะไรอย่างบ่ได้ แต่ใจของผมก็ได้ปักหมุดไว้แล้ว ว่าจะปิกมาเมื่อโรคระบาดคลี่คลาย ก่อนจะกราบขอตัวลา ผมก็บ่ลืมกราบขอพรพระเจ้าทันใจ คือเฮาได้รับวัคซีนกันโวยๆ
สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนะโมพุทธายะ
ผมเตียวปิกลงมาสามแยก และเตียวเข้าไปในหมู่บ้าน เหมือนจะพลาดขาดอะไรอย่างไปสักอย่าง ก่อนนึกขึ้นได้
อันนี้เป็นโรงเรียนตชดนะครับ อารมณ์แบบว่ามาแอบมองเพื่อนนะแต่เหมือนมานั่งมาพบพอสาว
ความเพลิดเพลินยังหมดจบครับ ความม่วนใจของทริปนี้แห่มยางของผมก็คือ การได้มายืนพอหาบ้านตัวเก่าว่าอยู่ตัดใดตังใด หั่นเป็นอะหยัง เพลอ หั่นลอ ละปูนลอ เป็นอะหยัง
มุมนี้นะครับจะเป็นวัดหนองเต็ง มองผ่านดอยนางเหลียวและนางแล ซึ่งมุมแบบนี้จะหาดูได้ที่น่าจะเป็นที่เดียวครับ น่าจะเป็นดอยจะนะ มุมนี้จะเป็นบ้านดอยแหลมนะครับ สวยงามสวยงาม ดอยแหลมก็บ่ได้ขึ้นไปเมินแล้วเหมือนกัน กึดเติงหาแล้วนะครับ ดอยแหลม
บ้านจะนะครับ ขอบคุณที่ดินแดง ที่ทำให้อีลุงมีแหง เหมือนอายุสิบแปดแหมเตื้อ ขอบคุณความลำบาก ที่ทำให้อีลุงมีความสุขมากนักกว่าที่เกย ขอบคุณความขาด ที่ทำให้เฮาบ่พลาดจะฮักกัน ขอบคุณการแบ่งปันที่ทำให้เกิดความทรงจำดีๆ บ้านจะนะครับ ธงที่นี่แม่อายโบกสะบัด บอกพิกัดห้ามพลาดบ้านเฮา บางอย่างบอกควรเป็นเพียงเรื่องเล่า ทั้งที่เฮา มาพอฮื้อหันกับตาได้ แม่อายสบายดีครับ